ดีจ้า มากินข้าวกัน ได้อะไรกินกินนะจ๊ะ คนไทย กินตำน้ำพริกปลาร้า พริกแจ่วบอง ต้มผักกาดดอง อันเดินไปซื้อผักกาดมาผักกาดดองมา เลยมาต้ม อยากกิน ใส่กระดูกหมู ใส่หมูสามชั้น อยากกินน้ำพริก ก็เลยเอา บอกให้เพื่อนพม่า มันพูดไทยได้นิดหน่อย บอกให้มันไปซื้อแตงให้กับมะนาว มาให้ ซื้อแตง เพราะว่ามันจะไปร้านแขก ก็เลยซื้อแตงมาให้ มันถามว่าอยากได้อะไร เราก็บอกว่า เออ ก็อยากได้แตงกวากับอะไรมะนาวก็บอกโอเค ช่วงนี้พินไม่ค่อยได้เข้าร้านแขก พินเข้าแต่ร้านพม่ากับร้านไทย ร้านไทยก็ไม่ค่อยได้ไป เพราะว่า ร้านแขกคนมันเยอะนะ บางวันคนเยอะ ซื้อผักซื้ออะไรกัน เองก็เลยไม่ค่อยไป ไม่ได้ไม่ค่อยไป ไม่ได้ไป นานแล้วนี่ พอดีเพื่อน มาคุยมาเล่นด้วยมา นั่นด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ทำงาน กำลังเซิร์ชหางาน ก็เลยมาเล่นมาคุยมาอะไรด้วยก็เลยแล้วมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะไปร้านแขก มันว่า มันจะออกไปส่งเงินร้านแขก แล้วก็ ซื้อผักด้วย ก็เลยว่าซื้อดูแตงมาให้ฉันสักหน่อยเดี๋ยวแล้วก็มะนาว มันก็เลยดูให้ ไม่ค่อยไปไหน ไปอยู่กับไปหาแม่ยายน้อยว่าไม่ค่อยไปก็ไปเดินออกเล่นหลังบ้านอยู่ นั่น ก็ไปเอาของกับแม่ยายน้อยของที่สั่งเขาไว้ไปเอา มาเพราะว่าพ่อใหญ่แกไม่ออกไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้เขาก็ไม่อยากให้คนแก่ออกนอกบ้านนะ พินสมัครงานแล้วอันไม่รู้ว่ายังไงคอยดูเสี่ยงดวงเอา เพราะช่วงนี้มีแต่คนเขา ร้านอาหารก็หลายร้านที่เขาหยุดทำ พินอยู่เมืองเล็กๆ เมืองไม่ใหญ่ เป็นสังเกตเมืองเล็กๆ ก็ดูข่าวเรื่อยๆแหละ คอยติดตามว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราเป็นยังไงเมืองไทย เพื่อนพม่า มาหาพินก็คุยเรื่องนี้แหละ แล้วก็ ที่บ้านเมืองเขาอะไรเงี้ยพม่าเขาไม่ให้เข้า ญาติพี่น้องเขาแบบ ไปทำงานกรุงเทพ อยากกลับบ้านกลับไม่ได้ ยังกลับไม่ค่อยได้คือก็ กลับเยอะแล้วก็มันก็ทยอยกลับมาเนาะ ก็ต้องนั่น เขาไม่อยากอยู่ อันเขาไม่อยากอยู่นะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง ก็เป็นกำลังใจให้พวกเขา ได้กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง อดทนอีกเดือนกว่าๆ เราต้องผ่านไปได้เนาะ เราต้องผ่านไปได้ ต้องสู้ๆกันต่อไป คนมีชีวิตอยู่ แล้วอีกคำหนึ่ง อืม พอ พินชอบกินผักกาดดอง มันจะออกเปรี้ยวๆ แต่ว่าผักกาดดองออกขื่นๆ แล้วก็ขม เค็มอ่ะ พินก็ไม่กิน ผักกาดดองอย่างเงี้ย ออกเปรี้ยวๆ เงี้ยมาต้มจืด อร่อย ยังไม่ได้เอาตังค์ให้เพื่อนเลย มันกี่บาทก็ไม่รู้ ไม่เห็นมันบอกเลย มันเอามา อดออด แล้วมันอะแขวนไว้ตรงหน้าประตู เออว่าแขวนไว้มันใส่ไว้ในที่ใส่จดหมาย แล้วมันก็บอกมันไปแล้วเด้อเออ เราก็เปิดประตูไปเอา ถามมันกี่บาทมันก็ไปบอกเราเท่าไหร่โอ้ไปเลย เดี๋ยวค่อยนั่นถามกัน เพราะว่าเล่นกันเฟซ เล่นแชทหากัน เย็นนี้ก็จะกินอันนี้ แล้วก็กินอันนี้ แล้วก็กินหนังไก่ ยังไม่หมดแล้ว ได้แล้ว อาหารหนึ่งมื้อ กินต้มยำ ต้ม ยังเหลืออยู่ เพราะว่าเราต้มถุง ต้มหม้อเล็ก ว่าเลยว่าได้กินนะ แล้วก็น้ำพริกนี่ เย็นนี้ อาหารเย็นนี้เรา เนาะ แล้วแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ